สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก๋จะชวนทำบัวลอยปลาคราฟค่ะ หรือปลาทองกันนะ ปลาน่ารักน่าทานนะคะ พร้อมท้ายคลิปมีคำนวณต้นทุนค่ะ เริ่มต้นด้วยแป้งข้าวเหนียว ผสมกับแป้งมันนะคะ ทำตรงกลางให้เป็นหลุมและเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากัน ในส่วนของน้ำเปล่าเราจะทยอยลงนะคะ ค่อยๆผสมจนเรารู้สึกว่าแป้งของเราปั้นได้ค่ะ ประมาณนี้ถือว่าได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปเกดจะแบ่งแป้งนะคะ จะแบ่งแป้งออกเป็น3ส่วนค่ะ ส่วนสีขาวก็คือตัวปลา และจะผสมสีดำแล้วก็สีส้มนะคะ ผสมสีส้มลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ได้แล้วพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปผสมสีดำกันค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะกลิ้งกลิ้งตัวสีขาวให้เป็นแท่งนะคะ และกลิ้งกลิ้งตัวสีเหลืองให้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วตัดแบ่งแป้งเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เกดจะปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ หรือเป็นวงรีสีดำก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นนำแป้งสีขาวของเราที่โรยไว้ มาโรยอีกครั้งหนึ่ง แล้วนำสีเหลืองมาแปะให้ทั่วเลยค่ะ ตัวนี้จะทำเป็นลายของปลาทองนะคะ หรือปลาคาร์ฟค่ะ อันนี้เกดก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันคือปลาอะไรกันแน่ แปะสลับกันนะคะ ระหว่างสีดำกับสีเหลือง สีส้ม พลิกด้านล่างขึ้นมาแปะให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นนำแป้งมากลิ้งนะคะ ให้มันเท่ากันค่ะ ตัวสีก็จะเนียนเข้าด้วยกันเลยนะคะ ถ้ามันติด ก็ใช้แป้งนวลโรยค่ะ ทำการแบ่งแป้งนะคะ เริ่มปั้นให้เป็นทรงปลาค่ะ ตรงหัวปลาจะเรียวๆหน่อย ตรงหางก็กดๆแบบนี้นะคะ แบนๆค่ะ แล้วก็บีบเข้า ปลายหาง ตัดแฉกค่ะ บีบให้เป็นจีบค่ะ ทำลวดลายหางค่ะ จากนั้นใช้หลอดนะคะ ทำเกล็ดปลาค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ ส่วนตรงปากใช้ตะเกียบจิ้มลงไปนะคะ จากนั้นลูกตาค่ะ นำมาแปะตาทั้งสองข้างค่ะ ตัวนี้เป็นปลาตาโตนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวแรก ตัวแรกอาจจะยังไม่สวยนะคะ ตัวที่2 ที่3 ที่4 ก็เริ่มสวยขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเพิ่มนะคะ ได้ปลาทอง ได้ปลาคราฟมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะ ปิดแก๊สค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ จากนั้นนำปลาทองของเราลงไปต้มค่ะ ต้มจนปลาทองของเราเริ่มลอยขึ้นมานะคะ ลอยหมดแล้วค่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ จากนั้นตักขึ้นค่ะ นำไปแช่น้ำเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ น้ำตาลค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ นำมาราดเจ้าบัวลอยปลาทองของเราเลยค่ะ พร้อมทาน เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันนะคะ ต้นทุนรวมอยู่ที่ 19.20 บาทนะคะ อันนี้ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ